ต้นว่านแก้วสารพัดนึกจะหมายถึงสิ่งที่คิดหวังนั้นจะเป็นจริง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับอรัญญาในรายการเปิดโลกต้นไม้ค่ะเปิดโลกต้นไม้คลิปนี้นะคะอรัญญาจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับห้าว่านมงคลยอดนิยมน่าปลูกประดับบ้านค่ะ จะมีว่านอะไรกันบ้างนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
หนึ่ง ว่านรวยไม่เลิก ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือต้นว่านรวยไม่เลิกค่ะ ว่านรวยไม่เลิกนั้นนะคะก็เป็นว่านยอดนิยมเป็นว่านเสริมมงคลเสริมโชคลาภในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะตามความเชื่อก็มีความเชื่อกันว่าจะช่วยเสริมความร่ำรวยเสริมโชคลาภเรียกเงินทอง รวมไปถึงนะคะในเรื่องของกิจการงานการค้าขายให้มั่งคั่งมากขึ้นเป็นว่านที่นิยมปลูกประดับในกระถางตั้งประดับตามสวนมุมหน้าบ้านหรือตั้งประดับตามอาคารสำนักงานและเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจและผู้ที่ชื่นชอบต้นไม้ทั่วไปค่ะต้นว่านรวยไม่เลิกนั้นนะคะจะมีลำต้นเป็นหัวอยู่ใต้ดินหัวว่านนั้นนะคะจะมีลักษณะกลมสีเขียวอมขาวล้อมรอบไปด้วยกาบใบส่วนปลายหัวแหลมเนื้อหัวภายในนั้นจะมีสีขาวค่ะและในส่วนของใบนั้นนะคะใบของต้นว่านรวยไม่เลิกจะออกเวียนสลับกันรอบหัวขอบใบเรียบแผ่นใบมีสีเขียวอ่อนและแผ่นใบด้านบนนั้นนะคะจะมีสีเขียวเข้มกระจายเป็นจุดทั่วทั้งแผ่นใบค่ะดอกของว่านรวยไม่เลิกนั้นนะคะจะออกดอกได้ตลอดเมื่อถึงช่วงอายุดอกจะออกเป็นช่อแทงจากปลายหัวประกอบด้วยก้านช่อดอกกลมสีเขียวอ่อนปลายช่อดอกนะคะจะมีดอกเรียงซ้อนกันเป็นจำนวนมากดอกอ่อนจะมีลักษณะกลมสีขาวเมื่อดอกบานกลีบดอกจะแผ่ออกแผ่นกลีบดอกมีสีขาวค่ะต้นว่านรวยไม่เลิกนั้นนะคะนอกจากจะเป็นว่านยอดนิยมแล้วยังเป็นว่านมงคลเป็นว่านที่ช่วยในเรื่องของการฟอกอากาศและดูดซับสารพิษได้อีกด้วยค่ะ สอง ว่านแก้วสารพัดนึก ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นว่านแก้วสารพัดนึกค่ะ ว่านแก้วสารพัดนึกนั้นนะคะ เขามีอีกชื่อหนึ่งนะคะ ที่เรียกกันว่าต้นว่านแก้วหน้าม้า ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ตามความเชื่อ ต้นว่านแก้วสารพัดนึกจะหมายถึงสิ่งที่คิดหวังนั้นจะเป็นจริง อีกความเชื่อหนึ่งนะคะ ก็มีความเชื่อกันว่าช่วยป้องกันสิ่งอัปมงคล ต้นว่านแก้วสารพัดนึก เป็นว่านที่มีรูปแบบใบที่สวยงาม ลำต้นอวบอุ้มน้ำ ใบจะเป็นรูปลูกศร สีเขียวเข้ม ตัดกับสีขาวเป็นเส้น สวยงามมากๆค่ะ และในส่วนด้านล่างใบนั้นนะคะ จะมีสีม่วงเข้ม ต้นว่านแก้วสารพัดนึกนั้นนะคะ เขาจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ก็คือ ต้นว่านแก้วสารพัดนึก ชนิดที่มีลำต้นและใบใหญ่ และชนิดที่มีลำต้นและใบเรียวเล็ก โดยจะแบ่งเป็นต้นตัวผู้กับตัวเมีย ซึ่งสังเกตได้จากลักษณะของใบ ถ้าใบเรียวยาว ขอบใบเรียบจะเป็นต้นว่านแก้วสารพัดนึกตัวเมีย แต่ถ้าใบใหญ่หยักจะเป็นต้นว่านแก้วสารพัดนึกตัวผู้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ต้นว่านแก้วสารพัดนึกนั้น ยังมีคุณสมบัติเป็นต้นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศ นิยมปลูกเลี้ยงเป็นไม้ประดับใบตามมุมต่างๆของบ้าน ปลูกประดับตกแต่งสวน ปลูกเป็นไม้กระถาง ตั้งตามมุมต่างๆ เป็นต้นไม้ที่ชอบดินร่วนที่มีการระบายน้ำได้ดี เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ในที่ร่ม ชอบความชื้นแต่ไม่ถึงกับแฉะ ไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวัน แต่ควรใส่ปุ๋ยนะคะ ทุกๆ หนึ่งถึงสอง เดือน หมั่นพรวนดินให้ดินนั้นร่วนซุย เพื่อให้มีช่องอากาศ ผ่าน้ำและสารอาหาร ซึมลงไปในดินได้ดีขึ้นค่ะ สาม ว่านนางกวัก ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นว่านนางกวักค่ะ ต้นว่านนางกวักนั้นนะคะ เขายังมีอีกหลายชื่อ อาทิ นางกวักใบโพ ว่านกวักสีมหาโพธิ์ ว่านทรหด และว่านเศรษฐีใบโพ เป็นต้นค่ะ ต้นว่านนางกวักนั้นนะคะ ในด้านของความเป็นมงคลนั้น ตามความเชื่อ ต้นนางกวักเป็นต้นไม้มงคลโบราณ ที่คนสมัยโบราณนั้นนะคะ ท่านมีความเชื่อกันว่า จะช่วยกวักเงิน กวักทอง กวักโชค กวักลาภเข้ามาในบ้าน เป็นต้นไม้ที่ชื่อเรียกเป็นมงคล คล้ายกับการกวักเงิน กวักทอง คนไทยสมัยโบราณนะคะ ท่านจึงเชื่อว่า ถ้าหากปลูกไว้ภายในบริเวณบ้าน จะช่วยให้คนที่อยู่อาศัยร่มเย็นเป็นสุข เป็นต้นไม้มงคลยอดนิยม เป็นต้นไม้ที่มีหัวอยู่ใต้ดิน มีก้านตั้งตรง โผล่ขึ้นมาเป็นก้านใบอวบน้ำ มีขวักแตกหน่อโตเป็นต้นใหม่เรื่อยๆ ใบนะคะจะมีลักษณะคล้ายกับใบโพธิ์ ปลายใบเรียวแหลม โคนใบรูปหัวใจ ผิวใบด้านบนนะคะจะเป็นมันสีเขียวเข้ม มีร่องตื้นตามแนวเส้นใบชัดเจน มีดอกออกเป็นช่อตามกาบใบค่ะ ต้นว่านนางกวักนั้นนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่โตง่าย ปลูกได้ดีในดินทุกชนิด ชอบดินที่มีการระบายน้ำที่ดี ชอบแสงแดดแบบรำไร ชอบความชื้นแฉะ แต่ไม่จำเป็นนะคะ ต้องรดน้ำทุกวัน หมั่นลอกใบเก่าออกเมื่อต้นมีอายุมาก เป็นต้นไม้นะคะที่สามารถแตกหน่อออกไปเป็นต้นใหม่ได้เรื่อยๆ แม้จะปลูกเพียงต้นเดียว ก็สามารถมีหน่อจนเต็มกระถางได้ค่ะ สี่ ว่านเศรษฐีกอบทรัพย์ คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นว่านเศรษฐีกอบทรัพย์ค่ะ ว่านเศรษฐีกอบทรัพย์นะคะ เขาก็มีอีกชื่อหนึ่งนะคะว่าว่านเศรษฐีขอดทรัพย์ เป็นการตั้งชื่อนะคะที่มาจากลักษณะของใบที่มีส่วนปลายบิดและขอดงอเป็นเกลียว เหมือนกับการขอดทรัพย์เงินทองเข้าหาตัวเอง ตามความเชื่อนั้นนะคะ ก็มีความเชื่อกันว่าทำให้ค้าขายร่ำรวย มีทรัพย์สินเงินทองตามมาตามความเชื่อค่ะ ว่านเศรษฐีกอบทรัพย์นั้นนะคะ ก็เป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุหลายปี ลำต้นใต้ดินนั้นจะมีรากสะสมเป็นกระจุก ก้านใบแผ่ออกเป็นกาบโอบหุ้มลำต้น ใบจะเป็นใบเดี่ยว เรียงเวียนสลับ ปลายใบแหลมโคนใบสอบ ขอบใบเรียบ ใบคล้ายกุยช่าย แต่จะแตกต่างกันนะคะ ตรงที่ปลายใบ ใบของต้นเศรษฐีกอบทรัพย์นั้นนะคะ ใบจะม้วนเข้าหาต้นค่ะ ต้นเศรษฐีกอบทรัพย์นะคะ จะชอบดินร่วนปนทราย ชอบน้ำปานกลาง ชอบแสงแดดแบบรำไร และจะขยายพันธุ์นะคะ โดยการแยกก่อค่ะ ว่านเศรษฐีกอบทรัพย์นะคะ เป็นต้นไม้เสี่ยงทาย โดยเชื่อกันว่าหากปลูกแล้วใบม้วนเป็นลอน จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นว่านโชคลาภ นิยมปลูกไว้หน้าบ้าน หรือหน้าร้านค้า ด้วยความเชื่อที่ว่าว่านชนิดนี้จะนำพาความร่ำรวยมาให้ การทำมาค้าขายรุ่งเรือง พาผู้คนเข้าร้านไม่ขาดสาย ตามความเชื่อค่ะ ห้า ว่านธรณีสาร ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นว่านธรณีสารค่ะ ว่านธรณีสารนะคะ ก็เป็นไม้พุ่มมีอายุหลายปี ใบจะเป็นใบเดี่ยว รูปรีขนาดเล็ก ดอกแยกเพศอยู่ร่วมต้นออกตามซอกใบ คล้ายกันนะคะกับลูกใต้ใบ แต่ดอกของว่านธรณีสารนั้นจะมีสีแดง ดอกเพศผู้ออกเป็นกระจุกตามซอกใบ ใกล้โคนกิ่งย่อย ดอกเพศเมียออกตามซอกใบ อยู่ตอนบนของกิ่งย่อย ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ตามความเชื่อในอดีตนั้นนะคะ จะใช้สำหรับประพรมน้ำมนต์ โดยเฉพาะน้ำมนต์ธรณีสาร แต่ภายหลังนั้นนะคะ หายากขึ้น จึงใช้ไม้มะยมกับหญ้าคาแทน ว่านธรณีสารนั้นนะคะ ตามความเชื่อนั้นถือได้ว่าเป็นว่านที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ช่วยป้องกันสิ่งที่ไม่ดีที่จะเข้ามาได้อย่างดี โบราณนะคะ มักปลูกไว้หน้าบันไดบ้าน เพื่อเป็นสิริมงคล และเก็บมาทำยาได้สะดวกค่ะ ว่านธรณีสารนะคะ จะชอบดินร่วนที่มีการระบายน้ำที่ดี ชอบน้ำปานกลาง ชอบแสงแดดแบบครึ่งวัน และจะขยายพันธุ์นะคะ ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด และการปักชำค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เมื่อปลูกต้นไม้มงคล หรือว่านมงคลแล้วนะคะ ก็ต้องอยู่ในศีลในธรรม ประพฤติปฏิบัติสำรวมกาย วาจา และใจ คิดดีทำดีพูดดี ขยันการงานในอาชีพ รู้จักเก็บรักษาทรัพย์ คบหามิตรที่ดี และใช้จ่ายให้พอเพียงแก่ฐานะของตน ก็ย่อมจะนำความสุขความเจริญมาสู่ชีวิตได้ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมกับห้าว่านมงคลยอดนิยม ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็ลองไปหาซื้อมาปลูกกันดูค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม เข้ามากดติดตามกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ